สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วในคลิปนี้นะครับวันนี้พบกับน็อตที่สาขาใหม่ของเราโลตัสเลียบด่วนรามอินทรา อุ้ยเจอกับรูปแบบใหม่ของแผนกเสื้อผ้าของเรานะครับรับรองว่าที่นี่เนี่ยใสปิ้งแล้วก็ใหม่ที่สุดที่เราได้ปรับโฉมใหม่มาเลยนะครับแต่วันนี้น็อตไม่ได้มาคนเดียวน็อตมี แขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นแม่บ้านที่สวยแซ่บมากเขาไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าเธอคนนี้มีลูกแล้วแต่ มีลูกแล้วก็ไม่สำคัญเพราะว่าที่สำคัญคือเธอยังสวยและปิ๊งมากๆทีเดียวเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเธอเลยดีกว่าพบกับน้องบิว เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องบิวเป็นยังไงบ้างครับปกติแล้วมีโอกาสช้อปปิ้งอะไรที่ไหนบ้างไหมครับสำหรับการเลือกซื้อเสื้อผ้า
อ๋อเลือกซื้อเสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็ ตั้งแต่มีลูกก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะแต่ปกติแล้วอะก็จะมีเลือกซื้อบ้างไอจีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับแล้วปกติเป็นคนแต่งกายสไตล์ไหนเอ่ย
ก็สไตล์อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสมมติถ้าอยู่บ้านหรือไปทำงานเนี่ยก็จะแต่ง ตามโอกาสอะไรเงี้ยค่ะ
หยุดสงกรานต์เนี้ยน้องบิวมีแผนที่จะทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็คิดว่าจะไปทำบุญตอนเช้ากับครอบครัวค่ะแล้วก็ อาจจะแบบ ตอนกลางวันก็อยู่บ้านตอนเย็นก็มีไปปาร์ตี้กับเพื่อนนิดหน่อย
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ก็มีโจทย์เนาะให้น้องบิวเนี่ยลองเปลี่ยนโฉมเนาะจากกิจวัตรที่น้องบิวจะไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อาจจะไปวัดไปทำบุญนะครับแล้วก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนหรือไปเที่ยวทะเลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าลุคไหนเนี่ยที่จะเปลี่ยนโฉมของน้องบิวได้กับเสื้อผ้าของโลตัสเราเนาะเดี๋ยวพี่จะให้น้องบิวลองไปช้อปปิ้งดู
ค่ะได้ค่ะ
และนอกจากนี้นะน้องบิวไม่ใช่แค่ว่าจะช็อปเฉยๆนะซื้อครบ 5,000 ลดไปเลย 1,500 บาท เฉลี่ยแล้วก็เท่ากับลดประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็ถ้าสินค้าตัวไหนเนี่ยลดโปรโมชั่นลดราคาอยู่แล้วนะเราก็ลดไปอีกนะครับก็สามารถที่จะมารวมยอดตัวนี้ได้เลยซื้อครบ 5,000 รับไปเลยส่วนลด 1,500 บาทถูกมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนโฉมกันดูดีกว่าเนาะแล้วก็ดูซิว่าเราจะสามารถมาช็อปภายใต้โปรโมชั่นนี้ได้หรือเปล่าไปกันเลย เย้
หลังจากที่น้องบิวได้รับมอบหมายภารกิจไปแล้ว เธอก็เริ่มตั้งอกตั้งใจเลือกเสื้อผ้าที่จะใส่ในวันสงกรานต์นี้ ซึ่งเธอก็มีทั้งชุดทำบุญตอนเช้า ชุดอยู่บ้าน ชิลๆกับลูก แล้วก็ชุดไปปาร์ตี้ตอนเย็นกับเพื่อนๆ คุณผู้ชมว่าไหมคะว่า ดูเหมือนน้องบิวจะสนุกกับการเลือกเสื้อผ้ามากเลยนะคะ ก็แน่แหละค่ะ เพราะที่โลตัสเนี่ยมีเสื้อผ้าสวยๆ หลายสไตล์ให้เลือกช้อปปิ้งกันเลยนะคะ เลือกครบแล้วก็ลองกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับชุดไปทำบุญ น้องบิวเลือกเสื้อแขนกุดสีขาว จับคู่กับกระโปรงพลีทสีเขียวพาสเทล คาดเข็มขัดสักหน่อย แล้วก็เลือกรองเท้าสีขาวแบบสุภาพ เหมาะกับการไปทำบุญมากๆ ดูเรียบร้อยแต่ก็คล่องตัวลุกนั่งสะดวก สำหรับงานปาร์ตี้ตอนเย็น น้องบิวเลือกเดรสยาวลายดอกสีสันสดใส เนื้อผ้าพลิ้วไหวใส่สบาย เหมาะกับการไปปาร์ตี้ชิลๆตอนเย็นจริงๆค่ะ สำหรับกลางวันที่ร้อนๆแบบนี้ น้องบิวเลือกเสื้อป้าย ผูกเอวด้านข้าง คอวี เนื้อผ้าเบาสบาย ลายดอกไม้สีหวาน จับคู่กับกางเกงขาสั้นสีขาว ที่มาพร้อมกับเข็มขัดเข้าชุด ทำให้ลุคอยู่บ้านแบบนี้ มีความน่ารักเก๋ไก๋ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวล่ะค่ะ น้องบิวเลือกเสื้อผ้าครบตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายแล้ว อยากรู้แล้วสิว่าน้องรู้สึกยังไง
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าหลังจากที่ปล่อยให้น้องบิวเนี่ยได้ลองปรับลุคเปลี่ยนสไตล์ดูแล้วเนี่ยน้องบิวมีความรู้สึกยังไงกันบ้างเนาะแล้วเรามาดูกันดีกว่าครับมาอ้าวเป็นไงบ้างครับน้องบิ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ว หลังจากที่ให้ลองเปลี่ยนเสื้อผ้าดูแล้วเนี่ยที่โลตัสของเราเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าเสื้อผ้าทันสมัยขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างเราเป็น แม่บ้านใช่ไหมคะบางทีมาเซ็นทรัลโลตัสเนี่ยมาซื้อของไม่มีเวลาหรอกค่ะเลี้ยงลูกที่จะไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเพิ่มสีสันเนาะแต่ก่อนเนี่ยคือแบบคิดว่าโลตัสใช้เสื้อเชยหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่คือแบบเออตอนนี้เสื้อสดใสซาบซ่ามากเลยค่ะ
แล้วที่ลองมาหลายๆลุคแล้วเนี่ยชอบลุคไหนเป็นพิเศษเลยครับ
ชอบชุดนี้ค่ะ
อ้าวกลายเป็นชุดนี้นี่เอง
ใช่เพราะว่าอยากเป็นคุณแม่แบบแอบแซ่บบ้างอยู่บ้านก็น่าเบื่อแล้วอย่างเงี้ย
นะฮะ โอ้โหแล้วอย่างนี้แสดงว่าสงกรานต์นี้ก็มี plan ที่จะไปเที่ยวด้วยชุดสวยๆของโลตัสใช่หรือเปล่าเอ่ย
อยู่บ้านสาดน้ำกับลูกค่ะ
โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมเนาะหลังจากที่เราได้ปรับลุคแล้วก็เปลี่ยนโฉมให้กับน้องบิวไปแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นไอเดียดีๆเนาะให้กับพวกเราเนี่ยสามารถที่จะได้มาช้อปปิ้งครับก็วันนี้ของเราเวลาของเราทั้งหมดก็หมดลงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ก่อนกลับบ้าน น้องบิวก็ยังเลือกซื้อเสื้อผ้าไปฝากลูกชาย เพราะว่าเสื้อผ้าที่โลตัสเนี่ย นอกจากจะมีของคุณแม่คุณพ่อแล้ว ก็ยังมีเสื้อผ้าของคุณหนูๆให้เลือกมากมาย ทำให้น้องบิวเลือกซื้อสนุกเลยเชียวค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ให้โลตัสเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเรื่องเสื้อผ้าของคุณสิคะ